สวัสดีค่ะ มาเจออีกแล้ว ดอกหนึ่งเต็มตะกร้า <laughs> โผดโพอีหลีจ้ะ อาดบุญนะ บักใหญ่เลยพี่น้อง ถ้าบ่ใหญ่ก็บ่เห็นโอ๊ยสองดอกเว้ยเลื่อนเลื่อนดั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 น โอ้ย เสียงดีใจเพิ่นแม่เป็นตะมันใสอีหลี ดองว่ะ ป๊าด ขายังแข็งอยู่ ดอกยังเสียตีเอาไป ไว้จะของกินจ้ะ พี่น้อง <laughs> ตัดขาจังไดบ่เห็นหอดตัดขาเจ้ ไม่มีหนอนปลอดภัย เราก็สิเอาอันนี้สปอร์เพิ่นเขียวๆนี่จ้ะ เราก็จะเอาออกไว้ ให้เพิ่นเกิดเป็นเชื้อเพิ่นบ่ต้องเอาไปค่ะ อันนี้คือสปอร์ของเขานี่ค่ะ เขียวๆนี่ มีหนอนจักหน่อยอยู่ก็บ่เป็นหยังค่ะ เวลาปีนี้ก็มีไม่มีก็ไม่มีเด้ เลือกกินบ่ได้เด้ แม่นบ่จ้ะ นี่ดอกนี้ ดอกนี้สวยๆดอกนี้ให้ออเดอร์เขาจ้ะ สวยสวย ครบเครื่องคุณภาพ เดี๋ยวหาก่อนแถวๆนี้แหละจ้ะพี่น้องน่าสิออกแถวๆนี้แหละจ้ะ กระต่าย โอ้ยวัดดีอิด แอบคน เออ ใกล้แล้ว อู้ยเจออีกหนึ่งดอกสองดอกสองดอกกับขาลาย โอ้ยพวกน่ะขาลายดอกหนึ่ง เพ้อเวอร์อยู่จ้ะ <laughs> มีดอกก็งามแท้ โอ้ยพวกน่ะดอกหนึ่งดอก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  โอ้ยอย่าเสียง อย่าเสียงดังหลายตี เขาเจ้ายังถนนอยู่นี่ โอ้ มุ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  มุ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  แต่ดามีตีก็ได้ ดีใจมีหายอีกละ จำเลยนะ ดีใจทีไรมีดหายทุกที ดอกสีมันงามจ้ะพี่น้อง มันน่าจะเก็บ ส่งออเดอร์เพิ่นจ้ะ ถ้าได้สิบดอกนี่ก็ได้หลาย อันนี้อยู่ได้จ้ะ ถ้าดอกซ้ำนี่วะมันแข็งดีจ้ะ เต็มตะกร้าตีนอีกแล้วจ้ะพี่น้อง เนี่ยตีอยากได้ยังเสียเนาะ เอาไปอย่างเงี้ยแล้วก็ไปตั้งเราก็เอาไป อ่า ใส่ตู้เย็นมาได้เด้อจ้ะมันสิเสียเด้ พอเฮา สองมือเขาจะส่งออเดอร์เพิ่น กรุบกรุบดอกหนึ่ง กรุบกรุบก็ได้หลายดอกนะคะมัน เดี๋ยวไว้ข้างล่างนี่ก่อน ไป ไปหาอีกจ้ะพี่น้อง มาแล้วจ้าฉันมาแล้วจ้าพี่น้องเห็นอย่างบ่นี้โอ้ยเจอกันเมื่อวันสายอีกแล้ว หลายดอกนะเด้เนี่ย อันนี้ได้อยู่มันเนี่ยข้างๆกรุบกรุบสามกรุบให้กำลังใจกันอยู่ นี่ นี่ แล้วก็นี่แล้วก็แบบสีเทาน้ำจ้ะสีเทานั้นก็กินได้เด้อค่ะ โอ้ย เนี่ย อันนี้ก็กินได้จ้ะ นี่ อันนี้ก็กินได้จ้ะ ได้ละเห็นอีกดอกหนึ่ง อันนี้ก็กินได้จ้ะ โอเคเดี๋ยวตีขอตัดขาก่อนจ้ะ เห็ดปักพร้าวเห็ดปักพร้าว เนี่ยดอกน้อยๆเต็มอยู่เจอกรุบกรุบ เห็ดผึ้งขาลาย ได้แปดเก้าสิบ
Take many now.
มากันนะเทค
Many, many, many.
อ๋อเห็ดอันนี้มาเห็ดตีจ้ะ โอเคอ่ะหนาว งามให้ เก็บไปกว่า ใส่รถไว้ อยากงามๆเลยจ้ะ นะ ที่เสียใส่ถุงแยกไว้ เนี่ยดอกบางอย่าง ตอนเห็นเห็ดยังก็คือ คือจังหัวเห็ดผึ้งหวานมอดเนี่ยจ้ะ ตอนนี้เด้ โอ้เห็ดพริกไทยงามค่ะพี่น้องเบิ่งดู เห็ดพริกไทยสวยมาก เอาเอาเอา อย่างค่ะบ่เบิ่งทาง เห็ดเห็ดผึ้งหวานมันจะออกในต้นแบบว่าต้นเบียกเด้อค่ะ ต้นเบียกลักษณะต้นเบียกก็เป็นต้นเนาะ เอ่อจะใช่เนี่ยต้นนั้นเนี่ยค่ะเนี่ยเนี่ยต้นขาวๆนี่ค่ะ มันจะออกเป็นส่วนมากเนาะ ต้นสนก็มีค่ะ แต่ว่ามันก็สิเป็นส่วนหน่อยแต่ต้นต้นเบียกมันสิออกหลาย จากที่เก็บเห็ดมาดอกวะ ผึ้งขาลาย ขาลายหมวกสีนี่ สีขาวนี่จ้ะ ผึ้งขาลายก็ออกพร้อมกันเนี่ยค่ะงามงาม ตีก็เลือกเอาดอกมันสวยๆไป ดอกไหนไม่สวยก็ ให้เพิ่นอยู่กับธรรมชาตินี่แหละจ้ะ เห็นปะป๊าป๊า ดูสิป๊าป๊าดู สวยๆข้างทางนี่ Very nice you see. Hundred percent sure.
I not want this inside picture for me.
Yeah, but เอ้า <laughs> Why you โอ้อันนี้เฒ่าแล้ว ทั้งเฒ่าทั้งหนุ่ม อันนี้สวยจ้ะ เป็นจั่งซี้เด้อจ้ะ กินได้เด้อจ้ะ เมื่อกี้ที่เห็นงามๆใส่เนาะ นี่เด้ มันสิออกมาเป็นหมู่ๆ โอ้ย คล้ายๆเห็ดสอนเห็ดขอนล่ะจ้ะ พบอีกแล้วจ้า สวยๆเลย แต่ยุบๆเลย มีสองดอกดอกนึง เสียไปแล้วแล้วตีเขาเนี่ยตัดขากันไป ใส่ละที่เห็นอยู่ อยู่ตรงใดล่ะ รถผ่านมาเมื่อกี้เห็นแวบแวบ แวบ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  ส่องฟ้าแวบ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  อ้าว มันเห็นเห็ดหรือเห็นขอนไม้เนาะบัดนี้ นั่นมันเห็นขอนอยู่นี่ <laughs> ยังสิว่าจะคือตาดีคักแท้สิวะ ที่ไหน What stand up But I find my plate ก่อน I not I not see my plate เดี๋ยวก่อน จึงเดี๋ยวมาเห็นแบบแบบ โมเมนแล้วนี่ พี่บ้าหลอกตาเจ้าของมาจ้ะ นี่ยังนี่ เออมันเน่าหมด เน่าหมด โมเมนนะมันอาจจะไม่มีอย่างเน่า จะเห็นหัวแวบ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 อยู่แบบ โอ้ย อันนี้ มันบ่แม่นจ้ะ นี่ก็เห็นอีกว่าฉันว่า แต่ที่นั่งมาหาของตีก่อน บ่แม่นดอกเนาะ ตีตาทัวจ้ะนี่จ้ะ เอาเด้อเพิ่นเอาเด้อค่ะพี่น้อง ตีก็สิเก็บไปค่ะ
Yeah, very nice also. Just come.
Yeah, just come because we come here before we not see them. ตัดเก็บแล้วก็ตัดขา ส่งไม่เสียไปหาเพิ่นเพิ่นเอาหมดเพิ่นว่า <laughs> โอ้ย คนซื้อเฮ็ดตำตีก็ได้นะ นี่ค่ะตัดขาโอ้ย I not need to take me I take camera.
We have come now also, but a little bit.
อืม อุ้ยนี่นี่ข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้า นี่ว้าวว้าวอยู่ด้วยกันสามดอกอุ้ยอุ้ยพี่น้องสี่ดอกเฮ้ยน้ำลายไง น้ำลายไงจ้ะอุ้ย คืองามแต่เนาะ ชื่นชมชื่นชมจักหน่อย โอ้ ดีว่าแล้วปีนี้ติจะมาเฮ็ดผึ้งหวานจ้ะ เห็นเฮ็ดผึ้งหวานเบาดูได้เด้อพี่น้องขอโทษขออภัยในความเว้าดูจ้ะ สวยระเบิดระเบิด อันนี้บ่ได้นะคะคิดว่าเพราะว่ามันยุ่มๆบ่ ลองเจาะเพิ่นมาเอาไว้เป็นจังใด ดอกนี้เขาเป็นจังใดค่ะ ได้บ่ ได้อยู่ อาจจะไม่ perfect แต่ก็โอเคจ้ะ อือหือบ่ได้อีหลีจ้ะพี่น้อง นอนเบิ่งดู อืมนอน นอนกินขา หมวกได้จ้ะ พี่น้องว่าบ่บ่มาเก็บเห็ดผึ้งหวานติบ่ปีนติตัดออกไม่จะนอนติเสียดายมันน่าจะเนาะแม่นอยู่จ้ะแต่ว่าโดนๆเห็นก็ตื่นเต้นอยู่เด้แต่มันบ่มีเนาะอันนี้กูนแคลมละแครอทก็อยู่ข้างๆกันนี่เด้เห็ดเหลืองจ้ะแคมลาเหลืองดอติเซียมังอืมมะเพ็ดจ้ะกินกับปุดทิมอืมสตูกูนแคลมละน้องเอาไปไงจ้ะอืมได้สวยเสย <laughs> อู้เต็มจอเต็มตะกร้าเลยมันที่นี่มูเนาะปู่อยู่เจอแล้วตรงนี้ดอกหนึ่งกำลังสิออกไปค่ะบ่ได้ดอกเนาะอู้นี่สามดอกได้บ่พี่น้องเหมือนจะได้อยู่จ้ะโอ้ยทุกครั้งไปเลยคิดฮอดสมัยเจ้าของตะกี้เท่าปานใดก็เก็บเอาจ้ะนี่ขาได้อยู่นี่ดอกแห้งๆดอกอันนี้เสียไปตากจ้ะพี่น้องไปตากค่ะตากกระแสบคือเก่าเห็ดซุปนี่อันนี้ก็บ่ได้บ่มีแตะอ่อนแต่แอะให้เบิ่งแน่เนาะนี่ค่ะพี่น้องนอนจ้ะที่ต้องตัดออกจากป่าไปเลยจะบ่ได้นักปอของเพิ่นเขียวๆนี่จ้ะดอกนึงดอกนึงอยู่นี่พูดนะดอกนึงข้างในพุ่นจ้ะดอกนี้เกือบบ่ได้คือกันจ้ะแต่ก็ได้อยู่ สวยมา สวยงาม เป็นดอกนึงของข้างใน ดอกนึงที่เป็นเชื้อราอยู่ใกล้ๆกันนี่ ดอกนี้ได้อยู่จ้ะ โอ้ยแสงแดดเด้อพี่น้อง บ่ได้แต่เชื้อรา ป๊าด ป๊าด โอ้ยพี่น้องโอ้ย โอ้ยพี่น้องเบิ่งดูมีแต่ผึ้งหวาน ป๊าดอ่อนซ้อนตีบ่จ้ะพูดนะเลี้ยงซ้าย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 ขวาขวาขวา โอ้ยพี่น้อง มา เบิ่งเด้อ โอ้ยเท่าไปกับบักหลายจังจ้ะ ป๊าดที่พ่ออีแม่ ตีคือมาดีใจคักแท้นอบัดนี้นอบัดนี้นอ อือหือ โอ้ยเมื่อย แค่ดีใจกับเมื่อยแล้วจ้ะ ป๊าดกำลังสิออกไป <laughs> มึงดูพี่น้องเอ้ยขาแข็งโป๊กอันนี้ งามอีหลีจ้ะ น่าเลิศนี่ อืมนอน นี่ก็สร้างแท้เด้นี่เนาะ อู้ขาวจั๊วะ ตะกาดน้อยแล้วพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวบอกพญาตะกามาให้ก่อนเจล่า อันนี้ก็นิ่มจ้ะบ่ได้ อันนี้ส่งได้อยู่ แต่ว่าห้อย ห้อยสัตว์กินอยู่จ้ะ มาคือออกคักออกแน่แท้เนาะ พี่ นี่ดอกนี้ก็บ่ได้แล้วจ้ะนี่บ่ได้คือกัน ดอกนี้ดู ดอกนี้จะโอเคอยู่ โอ้ย เกือบบ่ได้คือกันจ้ะค่ะ เอาแต่หัวไป มีคนมาเก็บเลยนี่จ้ะ ลืมว่าจังใด เขาเจ้าเห็นมันเฒ่าบ่จ้ะเขาเจ้าเลยบ่เอาบ่ คิดว่า เห็นฉันเฒ่าก็เหมือนฉันบ่ หือ เฒ่าอีหลีเด้ ดอกนี้ได้จ้ะ ดอกนี้นิ่มบ่เอาจ้ะ ดอกนี้ก็นิ่มบ่เอาจ้ะดอกนี้ก็นิ่มดอกนี้ก็นิ่มดอกนั้นก็นิ่มดอกนี้บ่นิ่มจ้ะอุ้ยข้างในก็แม่นป้าที่นั่นบ่ที่ ที่ไปเห็นอะดอกอันนั้นจ้ะ ดอกอันนี้ก็นิ่มจ้ะบ่เอาเนาะ นี่อันดอกเนี้ยดอกเนี้ย หุ่นหนึ่งสองสามดอกค่ะ อืมขากวาง สี่ดอก โอ้ยเต็มตะกร้าอุ้ยปุยบัดที่นี่ ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว เห็ดออกมาหลายมัน ขึ้นบ่ได้ค่ะมันตาย นี่ก็บ่ได้ พี่น้องเอ้ยตีบ่ได้กดถ่ายเบิ่งดู ตีตีใจจนว่าล่ะค่ะ จนบ่สิ อันนี้แล้วบ่ได้ถ่าย เฮ็ดจั่งใดเอานี่ ดีใจจนเศร้าดีใจแล้วแม่จ้ะ โอ้ย อันนี้เป็นเชื้อรามันด้วย ตัวดอกมันไปจ้ะ อันนี้ อันนี้อันเป็นศพขาวจ้ะ เบิ่งดู เมื่อกี้ที่ ที่เขาที่บ่ได้ถ่ายเบิ่งดูนั่น เป็นศพทั้งนั้นเลยจ้ะนู่น นู่นถนนพุ่นน่ะ เห็นบ่ กล้องเพิ่นดับแม่จ้ะ ตีดีใจออกหน้าออกตาเพราะกล้องเลยดับเนาะ นี่อันนี้บ่เอาจ้ะอันนี้มันเผ็ดนะ มันบ่เผ็ดติก็เอาไปจ้ะอันนี้มันเผ็ด อืม แต่หัวไอ้ต่อย แต่เสียดายนะจ๊ะเนาะ ถ้ามาเร็วกว่านี้คือสิได้หลายดอกดีว่า แต่ก็โอเคอยู่ ตอนนี้ก็ถือว่าโอเคอยู่จ้ะ มันหนักดีด้วยค่ะมันได้กิโลเนาะ นี่ นี่จ้าเต็มน้ำตีค่ะพี่น้อง เต็มดังดองน้ำตีนะจ้าไปแล้ว ออกเสียนนี่แหละค่ะเพื่อเจออีกเนาะ โอ้ยเสียดายดอกหน่อยมันพี่น้อง เสียดายค่ะจ้ะ นี่ก็เต้นดองดองใส่เอาโหลดเลยค่ะ นี่แต่ว่ามีคนตัดขาอยู่แต่ว่ามีคนเขามาเก็บแล้วจ้ะแต่ดอกมันอ่อนเพิ่นเลยบ่เอาเนาะไอ้ดอกมันนิ่ม ไปออกไป ออกไปข้างนอกกันที่นี่ เดี๋ยวล้าแล้วเดี๋ยวเต็มตะกร้าแล้ว หลงตาเขาเจ้า นะป้าปาไม่ยะ นะ What is stand up?